เทศบาลนครเชียงราย นำทีมโดยนายกวันชัย จงสุทธนามณี จัดประชุมสร้างความเข้าใจการพัฒนาสวนสาธารณะต้นแบบ ในการสนับสนุนสร้างพื้นที่กิจกรรมทางกาย เพื่อสุขภาวะชุมชนเทศบาลนครเชียงราย ตามโครงการพัฒนานครเชียงรายสู่เมืองแห่งความสุขสามมิติ ภายใต้ความร่วมมือระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเทศบาลนครเชียงราย โดยมีพื้นที่นำร่องคือ สวนสาธารณะเกาะลอย ในการสร้างพื้นที่กิจกรรมทางกายที่เหมาะสมกับสุขภาวะประชาชนทุกกลุ่มวัย